วันนี้นะครับนะก็จะมาสอนยิง ad Facebook นะครับส่งลูกค้าไปปิดการขายบนเว็บไซต์ Sale Page นั่นเองครับง่ายๆนะครับปี 2022 เนาะนะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับทั้งคนที่เข้ามาดูในไลฟ์สดแล้วก็รับชมย้อนหลังด้วยนะครับนะสวัสดีครับนะอ่ะก็มีเพื่อนๆนะครับมาถามว่านะครับ เราเนี่ยอยากจะสร้างเว็บไซต์นะครับของเราเองเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับนะ อ่ะให้ได้ยอดขายแล้วก็ให้ได้ลูกค้าแบบคุณภาพเนาะนะครับก่อนอื่นก็เข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยนะครับ เดี๋ยวก็อธิบายก่อนว่าทำไมต้องมี Sale Page นะครับ Sale Page เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับ หน้าปิดการขายให้เรานะครับก็คือเหมือนเรามีเซลล์ในการปิดการขายแทนให้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ขายของจริงจังนะครับนะเอางี้ดีกว่านะครับ อ่ะนะครับ ก็โดยปกติเนี่ยนะครับเวลาเราเข้ามาที่ หน้าตัวจัดการเนาะเดี๋ยวผมซูมก่อน อ่ะแล้วเราก็มากดเข้ามาสร้างเนาะ อันนี้นะครับหน้าตาก็อาจจะเปลี่ยนไปใหม่นิดนึงนะครับไม่ต้องตกใจเนาะ ก็วัตถุที่เรายิงกันซะส่วนใหญ่นะครับก็คือการมีส่วนร่วมถูกไหม แล้วก็ยิงวัตถุประสงค์ข้อความถูกไหม นะครับซึ่ง2วัตถุประสงค์เนี้ยนะครับ ก็ยิงได้ปกตินะครับสำหรับคนใหม่ไม่ผิด นะครับสำหรับคนที่ ยิงมาแบบ advance แล้วเนี่ยนะครับ เขานะครับจะมายิงวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมนะครับ ซึ่งมันเป็นการ วัตถุประสงค์เนี้ยนะครับมันจะเป็นการ boost คนเข้าชมเว็บไซต์ของเราก่อนซึ่งเรามีเว็บไซต์เสร็จเราติดพิกเซลเสร็จแล้วถูกไหม ในส่วนขั้นตอนการสร้างเว็บไซต์การติดพิกเซลเนี่ยผมก็ได้อธิบายไปหลายครั้งแล้วนะครับก็ไปย้อนดู EP ก่อนหน้านี้ได้นะครับนะอ่ะนะครับทีนี้นะครับ สิ่งที่เราควรทำเนี่ยนะครับก็คือ boost คนเข้าเว็บไซต์ก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างคร่าวๆเนาะว่า Sale Page เนี่ยนะครับหน้าตามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือก็ผมทำเนาะ ผมก็ทำธุรกิจในระบบตัวแทนนะครับ นี่นะครับมันก็หน้าตาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ มันก็คือ Sale Page หน้าเดียวที่ มันเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ เป็น funnel แล้วมันก็จะมีตะกร้าอันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับนี่มี flash sale มีระยะเวลากำหนด การตัดสินใจนะครับ มีช่องทางการติดต่อนะครับ มีข้อมูลทางธุรกิจคร่าวๆหรือข้อมูลทางสินค้าคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ Sale Page เนี่ยนะครับ มันสามารถ ติดพิกเซลเพื่ออะไรนะครับ เพื่อ คัดกรองพฤติกรรมนะครับ แล้วก็เอาพฤติกรรมนั้นมายิง retargeting กลับไปได้ อย่างเช่น ถ้าเราเข้า Sale Page อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเป็นคนอื่นที่เข้า Sale Page อย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นว่า Scroll Tracking นะครับ หรือทำการคลิกปุ่มคลิกนั่นคลิกนี่นะครับ Pixel เนี่ยก็จะตรวจจับเราได้นะครับ ว่าเราทำพฤติกรรมอะไรยังไงบ้าง นะครับ แล้วมันจะบอกเราตรงไหนอะไรยังไงนะครับนะ มันจะบอกเราตรงนี้นะครับ เครื่องมือทั้งหมด แล้วก็ ตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ ผมสามารถทราบได้คร่าวๆเลยว่า มีใครบ้างที่ทำพฤติกรรมอะไรกับ Sale Page หรือว่าเว็บไซต์ของผมนะครับ แล้วก็มาที่แหล่งข้อมูลนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเพจวิวนะครับ คนรับชมล่าสุดก็125 คนนะครับ ดูเนื้อหา 103 คนนะครับ page view 30s นะครับ ก็คือคนรับชม Sale Page ของเราเนี่ยนานเกิน 30 วินะครับ แล้วก็ scroll tracking เนี่ยก็คือเลื่อนลงมาแบบนี้ครับ คือ scroll เลื่อน scroll เมาส์อย่างนี้ 100% ก็คือเลื่อนลงมาสุดเลยนะครับ ส่วนหยิบใส่ตะกร้ารถเข็นติดต่อ เริ่มขั้นตอนการชำระเงินเนี่ยก็บอกเขาเนาะหยิบใส่ตะกร้ารถเข็น นี่นะครับ พฤติกรรมเนี้ยมันจะเก็บได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้ามามีพฤติกรรมพวกนี้นะครับ ก็คือการ boost ให้คนเข้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ เพื่อเขาจะได้เกิดพฤติกรรมพวกนี้นะครับ get ไหม นะครับ โดยนะครับ เราจะยิงเป็น ad เปิดก่อนนะครับ ผมจะมีทั้ง ad เปิดและ ad ปิดนะ ad เปิดก็คือนะครับนำเสนอสินค้า คร่าวๆก่อน หรือว่านำเสนอธุรกิจคร่าวๆก่อนนะครับ โดยมาเลือกวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมนะครับ กดดำเนินการต่อ นะครับ เดี๋ยวค่อยๆทีละ step เลยนะครับ อันนี้นะครับ ผมเน้นว่าเป็นงบประมาณต่อวัน แล้วก็ ปกติเนี่ยกลยุทธ์การประมูลราคาแคมเปญตรงนี้นะครับ มันจะเป็นต้นทุนต่ำสุด แต่ว่ามันเปลี่ยนหน้าตาใหม่แล้วนะครับ เป็นปริมาณสูงสุดนะ ก็คือไม่แตกต่างกันเนาะ ก็ตีไปว่าตรงนี้เป็นต่ำสุดนะครับ หรือถ้าใครแบบว่าสายใจร้อนนะครับ อยากจะอัดงบเลยก็เร่งราคาเพดานราคาประมูลก็ได้เนาะ แต่อันนี้ผมยังไม่สอนทำนะครับ ก็เป็นเอาเป็น วันละ300หรือ500ก่อนก็ได้เนาะ กดถัดไปนะครับ นะครับ แล้วก็มาที่ชุดโฆษณาเนาะ อ๋อ เมาส์มันกดให้เอง แต่ผมยกเลิกฉบับล่างก่อน เมาส์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เมาส์มันคลิกซ้าย double นะครับ มากดสร้างแล้วจำนวนผู้เข้าชมนะครับ กดดำเนินการต่อเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเมาส์และหาสปอนเซอร์แล้วนะครับ <laughs> โอเคตัวถัดไปเนาะ กดถัดไป2ทีเฉยเลย เห็นไหม พอกดถัดไปปุ๊บนะครับ จะกลับมาที่หน้านี้นะครับ ก็คือ1แคมเปญประกอบไปด้วย1ชุดโฆษณาก็ประกอบไปด้วย1โฆษณานะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าชุดโฆษณาแล้วเนาะ ทีนี้เลือก conversion เนี่ยเป็นเว็บไซต์นะครับ แล้วก็การปรับให้เหมาะสมเนี่ยนะครับ ถ้าเอาแม่นๆนะครับ ก็คือการเข้าชม landing page นะครับ แล้วเราก็เอาเมาส์ไปจี้นะครับ อ่านได้เนาะ เราจะแสดงโฆษณาของคุณให้ผู้ที่มีแนวโน้มคลิกบนโฆษณาหรือเว็บไซต์ Instant Experience มากขึ้นนะครับ ส่วน Instant Experience นะครับ ก็ไปดู ก็คือมันก็คือเว็บไซต์ของทาง Facebook นะครับนะ ฟรีนะครับ ใช้ฟรีนะครับ ก็ไปดู คลิปวิดีโอที่ผมสอนสร้าง Canvas นะครับนะ ไปหาดูนะครับ ผมก็สอนไปเยอะมากนะครับ ทีนี้ก็เลือกกลุ่มเป้าหมายอะไรไปเนาะ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกตามนี้นะครับ ตำแหน่งการจัดวางนะครับ ผมก็เอา Instagram ออกเนาะ ในส่วนของอันอื่นเพื่อนๆก็เลือก scope ได้เนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากดถัดไปเลยนะครับ แล้วโฆษณาเนี่ยนะครับนะ นี่นะครับ มันจะใช้จากแคตตาล็อกก็ได้นะครับนะ อัปโหลดเองก็ได้นะครับ ภาพสไลด์คอลเลกชันนะครับ คอลเลกชันเนี่ยนะครับ มันก็จะคือ Canvas เนาะ แล้วก็เลือกมาเลือก template แล้วก็เลือกมาตรงเนี้ยนะครับ มันก็คือ Canvas นะครับ หรือค้นหา Instant Experience ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือ Canvas ที่เราสร้างนะครับ ใส่ข้อความพาดหัวไปของ Canvas เนี่ยมันจะ Advanced ไปเนาะ ผมจะเลือกใช้โพสต์หน้าเพจเลยนะครับ สามารถเอาโพสต์หน้าเพจมายิงก็ได้นะครับ มัน double click อีกแล้ว ad เปิดนะเดี๋ยวผมหา ad เปิดก่อน เอาคร่าวๆเนาะ ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็คือแบบถ้าเป็นเพื่อนๆที่ขายสินค้านะ เอา ad ที่แบบว่ายังไม่ทำมันจะยังไม่ต้องปิดการขายอ่ะ อย่างเช่นแบบว่าเปิดสินค้ามาให้เขารู้คร่าวๆว่ามันคืออะไรนะครับ อย่างเช่นถ้าขายอาหารเสริมเนี่ยนะครับ ให้รู้คร่าวๆว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยมันดีอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ไปทำ ad ปิดโดยทำโปรโมชั่น 3 แถม 1 5 แถม 3 ฟรีปลายทางนะครับ ไม่บวกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็เอาคอนเทนต์คร่าวๆให้ดู อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับเพจกรรมแอปเว็บไซต์เพื่อเก็บพิกเซล เนี่ยนะครับ เนี่ยติ๊กไปแล้วก็เผยแพร่เนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ ad เปิดแล้วนะครับ แต่ผมลบคร่าวๆเลยเนาะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถยิง ad เปิดและ ad ปิดตามพร้อมกันได้เลยนะ แต่ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ ผมจะยิงเป็น ad เปิดนะครับ เพื่อให้คนเนี่ยมารับชมเว็บไซต์ของเรา แล้วคนรับชมเว็บไซต์ของเราเขาก็จะทำการ คลิกนั่นคลิกนี่จะเกิดพฤติกรรมนะครับ แล้วพฤติกรรมนั้นนะมายิง ad retargeting conversion นะครับ เดี๋ยวผมกรณีก่อนสมมุติเรา boost คนเข้าเว็บไซต์แล้วนะครับ มันก็จะเกิดพฤติกรรมเนาะ โดยมาที่เครื่องมือทั้งหมดแล้วก็ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซต อันนี้ก่อนนะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มหมายที่กำหนดเองนะครับ แล้วก็มาที่แหล่ง ที่มาของคุณก็คือเว็บไซต์เนาะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามัน retargeting ได้ยังไงนะครับ ก็คือแหล่งที่มาเนี่ยก็คือพิกเซลของเรานะครับ เหตุการณ์เนี่ยก็เอาเป็น มันจะมีผู้คนที่เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราทั้งหมดเนาะ มองเป็นไรแล้วเนี่ย มันก็ view page view นะครับ score tracking นี่นะครับ เต็มเลยเนาะ add payment นะครับ add to cart ก็คือหยิบใส่ตะกร้าเนาะ เราก็สามารถเอาพฤติกรรมพวกนี้มายิง retargeting ได้นะครับ ผู้คนที่เยี่ยม แต่ว่าผมจะเอาถ้าคนงบน้อยๆนะ เอาเป็นผู้ชมที่เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราทั้งหมดนะครับ มันจะแม่นเนาะ ใครก็ตามที่เข้าเว็บไซต์ของเราอะเราจะ retargeting กลับไปหาเขานะครับ ส่วนการรักษากลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ ก็ตามระยะเวลาที่เรา boost คนเข้าเว็บไซต์เลยเนาะ อย่างเช่นเรายิงมาแล้ว 30 วันก็เอาเป็น 30 วันนะครับ ส่วนชื่อกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ ผมจะเอาเป็นคำว่า retargeting เนาะ ไอ้สร้าง กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามารถสร้างได้ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับนะ แต่ผมเอาเป็นสร้างข้างนอกดีกว่านะครับ เอาเป็น คัสตอมแล้วกัน คนที่เยี่ยมชม เว็บไซต์นะครับ นะครับ แล้วเราก็อย่าลืมใส่ สัญลักษณ์หรือว่าตัวอักษรที่เราจำได้เนาะกดสร้างสุ่มกลุ่มเป้าหมายไปนะครับ กดเรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็กลับมาที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ เราจะมายิง conversion กันแล้วนะ กดสร้าง เราก็เลือกวัตถุประสงค์นะครับ conversion เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ยอดขายนะครับ กดดำเนินการต่อ แล้วเราก็ทำ ad ปง ad ปิดไปเนาะวิธีการทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ จัดโปรให้เขา3แถม1 3แถม1นะครับ ทำให้กระตุ้นการตัดสินใจนะครับ อย่างเช่นถ้า ad เปิดเนี่ยอาจจะโปรแรก1แถม1เนาะ ad ปิดเนี่ยอาจจะโปร1แถม4อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะซื้อของเราได้กดถัดไปเนาะ มันกด double ให้ผมเลย ส่วน conversion เนี่ยก็เอาเป็นเว็บไซต์นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกเหตุการณ์ได้เนาะ เอาเป็นการดูเนื้อหาแล้วกัน ส่วนสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่อะไรตรงเนี้ยก็เซตไปประมาณนี้เนาะ แต่ที่เราจะมาทำกันก็คือค้นหากลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่นะครับ กด double click ไป แล้วก็เราได้ทำการ save custom คนที่เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราทั้งหมด ติ๊กเลยนะครับ ก็คือเราจะยิงไปหาคนนี้นะครับ ก็คือคนที่ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราทั้งหมดเนี่ย เราจะทำ ad เนี่ยไปปิดการขายเขาอีกทีหนึ่งนะครับ กลับไปให้เขาเห็นซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตำแหน่งการจัดวางก็ประมาณนี้ครับ ผมไม่เอาอินสตาแกรม กดถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับก็โอ้ย มันกด double click ให้ผม2ทีนะครับ ขออภัย ทีนี้ก็เลือกเพจให้เรียบร้อยนะครับ เมาส์ไม่ค่อยดีนะสำหรับใครที่ดูอยู่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็ payment ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเมาส์ใหม่แล้วนะครับ กดใช้โพสที่มีอยู่เนาะแล้วก็เลือกโพสไปนะครับ แล้วเราก็ทำโปรโมชั่นอย่างนี้นะครับ โปรโมชั่น5แถม2หมดวันที่18นะครับทำให้มันจำกัดอะนะครับ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เร่ง การตัดสินใจของมนุษย์ อย่างเช่นวันนี้วันที่21เดือนที่5ถูกไหม อย่างเช่นถ้าเรายิง ad วันนี้เป็น ad ปิดนะครับ เราก็ประมาณว่าโปรนะครับ2แถม5จัดโปรหมด สิ้นเดือนนี้อะไรก็ว่านไปนะครับ เร่งให้เขาตัดสินใจนะครับ เร่งให้เขาโอน เร่งให้เขาแบบชำระเงินนะครับ ส่วนการตุ้นให้ดำเนินการตรงนี้นะครับ ก็ เอาเป็นเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อเลยหรือว่าอะไรก็ได้เนาะแต่ผมเอาเป็นเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ใส่ URL เว็บไซต์ของเราไป ก็ไปเอาลิงก์ sale page ของเราเนาะ ใส่ไป อัปเดตโพสต์นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างโพสต์ขยายนิดนึง โพสต์ของเราก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เนาะ ไลค์ได้เมนได้แชร์ได้แล้วก็กดเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับพอกดปุ่มนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่ sale page ของเรา นะครับ เด้งมาที่หน้านี้เลยนะครับ แล้วเขาก็ สั่งซื้อไปเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับคอมผมค้างแล้ว แล้วก็ติ๊กตรงนี้มันก็ติ๊กให้อยู่แล้วเนาะกดเผยแพร่ไปเลยได้เลย ทีนี้นะครับ conversion เนี่ยก็จะทำการปิดการขายให้เขาเองนะครับนะ กด F5 ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ reload เนาะเพราะว่าเราเปลี่ยนปุ่มเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นปุ่ม เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ มันก็จะ หน่อย กดเผยแพร่อีกทีน่าจะได้แหละ ถ้าขึ้นสีเขียว โอเคนะครับ เผยแพร่โฆษณาแล้วเนาะ ทีนี้นะครับเราก็ทำ ad offer ไปปิดการขายเขาเลยเนาะ อ่ะนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับนะสำหรับคนที่กำลังทำ conversion แล้วก็อยากจะได้ลูกค้าที่มัน มีคุณภาพนะครับนะ อ่ะนะครับสำหรับใครที่อยากจะ payment ผมนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นช่องทางการ payment ให้เนาะ ก็โอนมาตามบัญชีใต้ description ช่องทาง YouTube เนาะ อาจจะเป็นค่าน้ำค่าขนมค่ากาแฟนะครับ ค่าเมาส์หยอกหยอกนะครับ อ่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ payment เข้ามาด้วยเนาะอย่าลืมสำคัญเลยนะครับ กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะสนใจติดต่อร่วมธุรกิจกับผมก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับนะ ก็เป็นธุรกิจที่ ไม่มีความเสี่ยงเลย แล้วก็ใช้ทุนไม่เยอะด้วยนะครับ อันนี้ขายของก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ก็ยินดีนะครับที่ได้ร่วมงานกันนะครับนะ อ่ะกับผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ payment เข้ามา แล้วก็ทำธุรกิจร่วมกันกับผมนะครับ สวัสดีครับ